สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับท่าไม้ตายรุนแรงที่สุดในเรื่อง The Prince of Tennis จะมีท่าไม้ตายอะไรติดอันดับกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับที่ สิบ Jack Knife เป็นท่าที่ใช้การจับแร็กเก็ตด้วยมือทั้งสองข้าง พร้อมทั้งใช้ขาอีกข้างหนึ่งเป็นจุดหมุน แล้วก็หวดลูกออกไป ซึ่งลูกที่ตีออกไปนั้นหมุนแรงเป็นอย่างมาก อย่างเซนโงคุแร็กเก็ตยังกระเด็นหลุดจากมือเลยทีเดียว แต่หลังๆมาท่า Jackknife ก็ไม่ใช่แค่โมโมะคนเดียวที่ทำได้ มีตัวละครอย่างอาโตเบะ ยูจิ รวมทั้งเบียโรอินก็ใช้ท่านี้ได้เช่นกัน ทำให้หลังๆท่า Jackknife กลายเป็นท่าธรรมดาไปแล้ว แต่ในภาค ยู สิบเจ็ด โอนิก็แสดงท่าที่พัฒนาไปอีกขั้น เรียกว่าท่า Black Jackknife ที่มีความรุนแรงมากกว่า เล่นเอาโมโมะมือชาไม่สามารถจับแร็กเก็ตต่อไปได้เลยทีเดียว ถือว่าท่านี้ก็มีความรุนแรงพอสมควรเลย มาที่อันดับที่ เก้า Knuckle Serve หรือเทนนิสสไตล์เดวิลคิริฮาระ จัดเป็นบุคคลอันตรายคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถ้าคิริฮาระมีแววตาเปลี่ยนไปเป็นสีแดง โดยสไตล์การเล่นของเดวิลคิริฮาระจะเล่นงานคนเป็นหลัก โดยอาศัยการตีลูกที่แม่นยำของคิริฮาระ แล้วก็มีอย่างท่า Knuckle Serve เป็นท่าเสิร์ฟที่ใส่แรงหมุนที่มีความรุนแรงเข้าไปในตัว ทำให้ลูกนั้นสามารถหมุนเด้งอัดหน้า หรืออัดตามร่างกายของคู่แข่งอย่างจังได้ ถึงแม้เจ้าคิริฮาระจะบอกว่าควบคุมการหมุนของลูกไม่ได้ก็เถอะ แต่สุดท้ายก็อัดโดนคู่แข่งอยู่ดี หลังเสร็จสิ้นศึกภาค World Cup ที่เราจะเห็นใน The Movie ริไคพระเฮียวเท คิริฮาระก็กลับเนื้อกลับตัว แล้วพัฒนาไปอีกขั้น กลายเป็นโหมด Angel คิริฮาระ ทำให้โหมด Devil คิริฮาระได้หายไปในที่สุด แล้วอันดับที่ แปด ลูกถล่มปฐพี เป็นท่า power ที่ต้องอาศัยพลังจากกล้ามเนื้อที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก เป็นท่าที่มีความรุนแรง แถมเป็นอันตรายทั้งผู้ตีและผู้รับท่านี้ไป โดยเริ่มต้นท่านี้มาจากอิชิดะเทสึ ต้นตำรับมาจากอิชิดะงิน ผู้มีท่าถล่มปฐพีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ท่า ซึ่งคุณทากะนั้นก็ได้ดัดแปลงท่านี้หลากหลายรูปแบบมาก อย่างท่าคลื่นกัมปนาท แดชถล่มปฐพี แล้วก็ลูกถล่มปฐพีลูกสุดท้าย เล่นเอางินเจ้าของท่านี้ถึงกับแขนหักเลยทีเดียว แล้วมาที่อันดับที่ เจ็ด Southern Cross ลูกตบกางเขน ท่านี้เป็นท่าไม้ตายของ Liliadens Kauser นักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนนางโมย่าเซโตคุ ที่จะใช้ลูกเทนนิสอัดตะแกรงด้านหลังเป็นหลุมกากบาทคล้ายกับไม้กางเขน ก่อนที่จะเผด็จศึกด้วยใช้ท่า Hopping Ball ซึ่งเป็นท่าที่ทำให้เกิดภาพดวงตาเห็นลูกเทนนิสหลายๆลูก อัดคู่แข่งให้ไปติดราวเหล็ก คล้ายๆกับหลุมศพที่เตรียมเอาไว้ ถือว่าเป็นท่าที่มีความสยดสยองเป็นอย่างมากเลย แล้วอันดับที่หก บทลงทัณฑ์ทั้ง สิบสาม บทของโทโนะเป็นท่าไม้ตายที่เน้นทรมานคู่แข่งโดยการตีลูกอัดไปตามร่างกายของคู่แข่ง ซึ่งเจ้าโทโนะนั้นได้นำศาสตร์การเล่นแบบนี้มาจากโยฮันซารูสเตฟานโนกุรอสเพชฌฆาตชื่อดัง ซึ่งถ้าใครโดนบทลงโทษอัดครบ สิบสาม ท่า ร่างกายจะเป็นอัมพาตทั้งล่าง ไม่สามารถขยับได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว ก็ถือว่าเป็นท่าที่ทำร้ายคู่แข่งโดยตรง แถมยังมีประโยชน์ในตอนท้ายๆอีกด้วย มาที่อันดับที่ห้า ร่างอวตารอาซูรา เป็นท่าที่เฉพาะบางคนที่สามารถใช้ท่านี้ได้ เป็นท่าที่เหมือนกับสร้างเงาออกมา เป็นรูปร่าง แล้วโจมตีใส่คู่แข่ง ส่วนรูปแบบการโจมตีจะมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเบียโรอินก็ใช้ท่าร่างอวตารโจรสลัด โจมตีไล่ฟันคู่แข่ง ซึ่งเป็นท่าที่มีความโหดเหี้ยมเกือบปางตายเลยทีเดียว หรือบางทีอาจจะอาศัยการโจมตีของร่างอวตาร โดยการตีลูกออกไป แล้วจู่ๆเงาของลูกนั้นขยายใหญ่ขึ้น อัดใส่คู่แข่ง ซึ่งในภาค World Cup เราจะเห็นท่านี้บ่อยมาก ตัวละครที่ใช้ท่านี้ได้ก็จะมีเรียวมะ โอนิ เบียโรอิน ดุก ปินส์ แล้วก็โทคุงาวะ ส่วนในรอบชิงจะมีใครสามารถใช้ท่านี้ได้อีกหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่สี่ โซนแห่งการล้างบาป เป็นท่าที่เพิ่งปรากฏมาในมังงะล่าสุดในศึกระหว่างเบียโรอินกับวอล์ก โดยวอล์กนั้นได้ดัดแปลงท่านี้มาจากเทสกะโซน แต่ว่าจะเป็นการสร้างลมพายุหมุนหลายๆลูกเต็มพื้นที่สนาม สามารถป้องกันและโจมตีพัดฉีกกระชากคู่แข่งให้กระจุย ก็ต้องมาดูกันว่าในมังงะเดือนนี้ ความสามารถของโซนแห่งการล้างบาปจะมีมากกว่านี้หรือไม่ แล้วอันดับที่สาม ดุกโฮมรัน แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นท่าไม้ตายของดุกวาตานาเบะ เป็นท่าตีบอลสุดแรงโต้กลับไป ที่ทำให้คู่แข่งกระเด็นลอยออกไปนอกสนาม คล้ายกับการตีโฮมรันในกีฬาเบสบอล แล้วคู่แข่งบางทีอาจจะน็อกหมดสติไปชั่วขณะเลยก็ได้ ถือว่าท่านี้สามารถทำให้คู่แข่งที่เล่นเทนนิสอยู่ดีๆ วูบหลับกลางอากาศได้เลยทีเดียว แล้วมาที่อันดับที่สอง Biomagnetism หรือ Gemini เป็นท่าไม้ตายของคีธหัวหน้าแก๊งคลาร์กใน The Movie ที่สอง ใช้วิธีรวบรวมก้อนพลังในอากาศไว้ที่มือข้างหนึ่งก่อนที่จะตีสุดแรง ก้อนอากาศนั้นจะทำให้ลูกเทนนิสมีพลังมากขึ้น และเกิดแรงอัดอากาศมหาศาล ที่สามารถทำลายทุกอย่างให้พังพินาศ ซึ่งท่านี้สามารถใช้ได้สองแบบ แบบแรกใช้โจมตีคู่แข่งก็ได้ หรือสร้างก้อนอากาศเสมือนลูกจริง หลอกให้อีกฝ่ายสับสนได้ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับใน The Movie ที่ สอง และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง Destruction เป็นท่าไม้ตายทำลายล้าง โดยท่านี้นั้นเริ่มต้นมาจากเบียโดอินในแมตช์ที่เขาปะทะกับโทคุงาวะ โดยท่านี้จะอาศัยการควบคุมความแม่นยำและพละกำลังมหาศาล รวบรวมพลังงานทั้งหมดไว้ จะเห็นแสงที่ฝ่ามือ แล้วหวดลูกออกไป ผู้เล่นต้องมีความสามารถที่เรียกว่า Super Sweet Spot เป็นการหาจุดที่เหมาะสมที่สุดในการตีบอล แล้วลูกบอลที่ปล่อยออกไปนั้นจะมีพลังงานทำลายล้างสูงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับท่าไม้ตายรุนแรงที่สุดในเรื่อง The Prince of Tennis ถ้าใครคิดว่ามีท่าไม้ตายไหนที่แอดไม่ได้พูดถึง หรือว่าคิดว่าท่าเนี้ยมีความรุนแรงมากที่สุดในเรื่องก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่แอดได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะตอนที่ ห้าสิบเก้า กันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าสอบถามครับ คิดว่าถ้าอารยวิญญาณของอาคุสึใช้แก้ทางท่าการช่วงชิงประสาทสัมผัสทั้งห้าของยูกิมุระได้ไหมครับ อ๋ออันนี้คือจะให้แอดวิเคราะห์ใช่ไหมครับผม แอดคิดว่าอารยวิญญาณนะครับ ในความหมายก็คือว่าเป็นสัมผัสที่แปดนั่นเองครับ สัมผัสที่แปดนี้ก็คือว่าเป็นสัมผัสเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ที่ไม่มีผลต่อจุดอ่อนในจิตใจนั่นเองครับ ซึ่งยูกิมุระนะครับสัมผัสทั้งห้าที่ยูกิมุระจะขโมยไปก็จะมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็การรับรู้นั่นเองครับ ซึ่งยูกิมุระก็จะขโมยสัมผัสทั้งห้านี้ไปนะครับ ก็แปลว่าสัมผัสที่แปดนั้นยูกิมุระไม่สามารถขโมยไปได้ แถมสัมผัสที่แปดนั้นสามารถปิดกั้นจุดอ่อนของจิตใจได้นั่นเองครับ ซึ่งแอดคิดว่าคงต้านทานได้แน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่ส่งบอกว่ารอบชิงผมว่าจะมีโทคุงาวะ อิริเอะ เฮียชูโมริ เรียวมะ บุนตะ อาโตเบะครับแอด อ๋อ อันนี้คือคาดเดาผู้เล่นตัวจริงที่จะลงในรอบชิงใช่ไหมครับ อืม ก็มีความเป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นโทคุงาวะ เรียวมะ แล้วก็บุนตะเงี้ย น่าจะได้ลงนะครับ เพราะว่าบุนตะนี่ยังไม่ได้ลงเลยครับ แม้แต่แมตช์เดียวนะครับ ส่วนเฮียชู แอดคิดว่าเหมือนจะลงไปสักสองแมตช์นั่นแหละครับ ก็ไม่น่าจะลงละมั้ง แต่อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ส่วน โมริโมริก็ลงไปแล้วนะครับหนึ่งแมตช์ในการเจอกับฝรั่งเศสนั่นเองครับอิริเอะนี่น่าสนใจครับอิริเอะลงแค่แป๊บเดียวครับในเยอรมันนะครับในแมตช์เจอกับเยอรมันแล้วก็ยังไม่เอาจริงซะด้วยอ่ายังไม่เอาจริงซะด้วยก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะได้ลงอยู่นะครับส่วนอาโตเบะโอ้โหอาโตเบะนี่ลงไปแล้วสองแมตช์นะครับแมตช์ที่เจอกับทีมเยอรมันแล้วก็ทีมออสเตรเลียนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์การลงก็น่าจะน้อยนะครับส่วน confirm ชัดเจนครับมปลายสองตัวเก่งอย่าง โอนิแล้วก็เบียโรอินนี่น่าจะไม่ได้ลงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโอนินี่ก็แขนหักนะครับที่เจอกับ คิว พี นะครับส่วนเบียโรอินก็ตอนล่าสุดก็ชัดเจนครับคือโอ้โหบาดเจ็บหนักเลยนะครับน่าจะไม่ได้ลงแน่นอนนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับว่ารอบชิงจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่า Destruction ใครเป็นคนฝึกให้กับอาคุสึครับอ๋อคือว่าไม่มีเปิดเผยนะครับว่าใครเป็นคนฝึกให้กับอาคุสึนะครับแต่แอดคิดว่าอาคุสึน่าจะดูจากที่ว่าเรียวกะนะครับได้ตี Destruction ใส่เขานั่นเองครับแอดคิดว่าอาคุสึน่าจะจดจำจากที่เรียวกะตีใส่เขานั่นเองครับแอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าต่อมาครับเป็นคอมที่สี่บอกว่าภาคนี้เทศกะทำไมดูเก่งเกินไปฟูจิดูอ่อนไปเลยทั้งๆที่ฝีมือพอๆกันในภาคแรกๆอืมแอดคิดว่าก็ตอนแรกนะครับแอดคิดว่านะครับ เนื้อเรื่องนะครับระหว่างเทศกะกับฟูจินะครับแอดคิดว่าเทศกะก็มีความเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นจากการซ้อมแข่งระหว่างสองคนนี้นะครับที่การแข่งขันนั้นจบอย่างรวดเร็วครับซึ่งก็เป็นเทศกะที่เอาชนะไปได้นั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าฟูจิก็ไม่เอาจริงใช่ไหมครับแต่เราจะเห็นว่าตอนท้ายๆตอนนะครับตอนหลังๆนะครับที่ฟูจิมาแข่งกับเทศกะแบบจริงจังนะครับแล้วก็เป็นเทศกะที่สามารถเอาชนะฟูจิไปได้นั่นเองนะครับแอดคิดว่าเริ่มต้นเรื่องมาเทศกะก็น่าจะเหนือกว่าฟูจิแล้วนะครับส่วนภาค World Cup นะครับฟูจิก็มีพัฒนาการที่โอ้โหก้าวกระโดดมากนะครับอย่างเช่นมีท่าไม้ตายใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับก็ถือว่าฟูจิก็ไม่ได้อ่อนเกินไปนะครับแอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอ่าต่อมาละครับเป็นคอมเมนต์ที่ห้าบอกว่าผมอยากรู้ทีถ้าจบการแข่งขันทีมเยอรมันกับญี่ปุ่นถ้าจบเขาจะเอาที่สามหรือเปล่าครับอ๋อคือคือแข่งเอาที่สามใช่ไหมครับสมมุติว่าทีมญี่ปุ่นแพ้ไปเจอทีมอเมริกาน่าจะสนุกกว่าเรียวมะเจอกับลาฟอ๋อ โอเคครับก็ผลการแข่งขันล่าสุดก็ออกแล้วครับเดี๋ยวแอดก็จะทำเลยนะครับระหว่างเบียโรอินกับวอกนะครับส่วนการแข่งขันรอบที่สามก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์โคโนมินะครับว่าอาจารย์แกจะเขียนหรือเปล่าหรือจะเน้นรอบชิงอย่างเดียวนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าเขาจะทำอนิเมะไหมครับเห็นมีแต่มังงะอ๋ออนิเมะก็บอกไปแล้วนะครับเมื่อประกาศเมื่อสองเดือนกว่าๆนะครับที่บอกว่ามีการทำภาคนี้อย่างแน่นอนครับภาค World Cup ในปีหน้านะครับผมก็ รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนแผนจะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดก็จะมาประกาศให้ฟังเนาะว่าในแผนฉายอย่างเงี้ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนไหน แล้วก็ไทยเราจะได้ดูในเวอร์ชั่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นแบบไหนละกันเนาะ โอเคครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ